เอาเป็นไงมันไหลดีปะ น้ำหายใจ ว้าย น้ำท่วมน้ำท่วม น้ำแกงน้ำแกง
ไปค่ะไป สองลำมาเบิง
สิไปยามมองเด้อสิไปยามมอง
ตอนนี้ ฮัดพายเรือนะคะ
ระวังจระเข้หลุดออกมาจากฟาร์มเด้อเตา
ระวังมองเพิ่น
มันพ่วงสียิบเนาะ
สานี่เฮาบ่สนใจเฮาบ่ได้ปล่อยปลาสานี่เฮาสิกินปลาธรรมชาติ
โอ้ย
ข้างล่างคือข้าวนะครับ ข้างล่างคือข้าวทั้งหมดเลยนะจ๊ะนะจ๊ะ ว้ายจะได้กินไหมเนี่ยข้าวเนี่ยจะได้กินไหม แน่ใจ
ร้านหลุดจุดจุดนะ
เอ้าก็หมุนแนวนั่นเต้า ไหนลุง
หาความง่าย
มันติดปลาอะไรบ้าง
ตัว
เขาใส่แรงงานเด็กตีเตา
ผู้หนึงบ่มีปัญญาลงเรือหมู่
มากล้ามาใจ
หยองลงได้อยู่นั่นลงได้ผู้หนึงนี่
ฝืดที่หายเลย
How are you? How are you? How are you?
จริงเนี่ยเด็กๆอยู่
เธองั้นเป็นอาการแนวใดก็
มีหัวปุ่นเที่ยงเอือก
นี่ มีดเดียวนึง
มิดเดียว
อยากให้น้ำเด้
ที่ตัวเขาเนาะ
สิต้นต้นไม้นี่แหล้ว
<laughs> มันได้ที่ตัวเขาเลยตัวนี้
สิต้นต้นไม้เนี่ยบ่ได้สิต้นเขา
อ้าวมันยังหนอไม่มันติดล่ะ
ยังสบายดีบ่ นะโมตัสสะติล่ะ
สาโมสาโมสาจมเลยจมแล้วจมแล้วจม
เอาอีแฮม
แม่บานนี่ลงแม่บาน ว่ายน้ำ ได้เปิดเพลงให้เต้นเด้อ เปิดเลยเปิดเลย ยืนไพ่บานนี่
อยากเล่นน้ำเขาอยากเล่นน้ำเขาอยากเล่นน้ำเขา อ้าวไปป้าเขายังเจ ปลาเขาบานนี้มาโง่แท้
เอา
ตอนนี้เสือกหลับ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 ไม่รู้เรื่องเลย
ขอใหม่ได้เด้อ
แฟนมึงมัน นอกนอกมาแดกมันฟาทับ ลับลับลับรีบมารับก่อ
เอาไป ให้มัน
น เฮ้ยไปเปียกันอีกรอบนึงจ้ะยังไงใจตรงหน้าหน้าตรงหน้าซึ่งกันมาเขาแถว จริงหน้ากระดานออกลีลาทำคนประกัน ใส่สารพันละออ พอลำซิงแม่จับกอดกันกับเมื่อนอนเมื่อนอนจัดให้มองนี้นอนนอนนอนผู้ใดห่วงกันในป่าเมื่อ นอนนอนนอน
บ่ต้องอยู่เทิงนี้ล่ะ